สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ในปี 2007 หากพูดถึงสมาคมศิลปะการต่อสู้ที่ใหญ่และได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เชื่อเลยว่าชื่อของ K1 จะต้องติดโผขึ้นมาในใจของแฟนมวยหลายๆคนอย่างแน่นอน เพราะลำพังแค่ปี 2007 ปีเดียว K1 ก็ได้มีการจัดรายการไปแล้วมากถึง 33 รายการ ในประเทศต่างๆมากกว่า 15 ประเทศเลย และในเดือนพฤษภาคมปี 2007 ทาง K1 ก็ได้ตัดสินใจบุกตลาดในประเทศสวีเดน ด้วยการจัดรายการนัดพิเศษขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์ม นำทัพโดยบัวขาวปอประมุข นักชกที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดในโลก เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ของยุคนั้น ในตอนนั้น ฟอร์มการชกของบัวขาว ถือว่าไร้เทียมทานเกินต้าน นับตั้งแต่แพ้คะแนนแบบน่ากังขาให้แอนดี้ซาวเวอร์ในรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ K1 World Max ปี 2005 บัวขาวก็ไร้พ่ายติดต่อกันมา 15 ไฟต์ ปราบคู่ชกระดับมหาโหดมาเพียบ ไม่ว่าจะเป็น ชองชาวสกาโบสกี้ ไมค์แซมบิดิส จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ โยชิโร่ซาโตะ โอเล่ลอเซน และเอาคืนแอนดี้ซาวเวอร์อย่างสาสม จนได้กลายเป็นแชมป์ K1 World Max ปี 2006 ส่งผลให้บัวขาวได้จารึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ในฐานะนักมวยคนแรกเลย ที่ได้เป็นแชมป์ K1 World Max มากถึง 2 สมัย ความเก่งกาจของบัวขาวส่งผลให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็นขวัญใจของเหล่าคอมวยมากมาย ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ยังรวมไปถึงต่างประเทศด้วย ทุกครั้งที่เขาขึ้นชก คือการันตีได้เลย ว่าแฟนมวยจะได้เห็นแอคชั่นมันๆ อาวุธหนักๆ และการผสมผสานศาสตร์การต่อสู้อันดุดันอย่างมวยไทย ให้เข้ากับศาสตร์การต่อสู้อันพลิ้วไหวอย่างคิกบ็อกซิ่งได้อย่างลงตัว ในตอนแรกที่ K1 ประกาศจัดรายการที่สวีเดนนั้น ไฟท์คู่เอกของพวกเขา ถูกวางไว้ให้เป็นไฟท์รีแมตช์ล้างตา ระหว่างบัวขาวกับยอดมวยชาวออสเตรเลีย อย่างจอห์นเวนพา ซึ่งเคยแพ้ให้บัวขาวมาแล้วในปี 2004 แต่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริง จอห์นเวนพากลับได้รับบาดเจ็บระหว่างการซ้อม ส่งผลให้เขาจำเป็นต้องถอนตัวไปอย่างน่าเสียดาย แง่ละครับ ว่าการถอนชื่อบัวขาวที่เป็นสตาร์ประจำรายการออกไปอีกคน ย่อมไม่ส่งผลดีต่อพวกเขาอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ทาง K1 ก็เลยตัดสินใจดึงตัว Giorgio Petrosyan ดาวรุ่งชาวอิตาเลียนอาร์เมเนียนมาเสียบแทน เนื่องจากตัวปิโตเซียนนั้นมีสถิติการชกที่สวยงามมากๆ จากการชกทั้ง 27 ไฟท์ที่ผ่านมา เปโตเซียนเคยแพ้แค่เพียงครั้งเดียว แถมเคยผ่านสังเวียนการต่อสู้มาแล้ว ทั้งในรูปแบบมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง เพราะฉะนั้นไฟท์ของเขากับบัวขาวจะต้องออกมาน่าสนใจอย่างแน่นอน และถึงแม้ว่าแฟนมวยหลายๆคนในตอนนั้นจะรู้สึกผิดหวังที่อดดูไฟท์รีแมตช์ระหว่างบัวขาวกับจอห์นเวนพา แต่พวกเขาคงไม่คาดคิดหรอกครับ ว่าไฟท์มวยแทนเฉพาะกิจที่พวกเขากำลังจะได้ดูนั้น จะได้รับการยกย่องให้เป็นศึกซุปเปอร์ไฟท์สุดคลาสสิกที่ขึ้นหิ้งไปแล้ว ว่าเป็นการโคจรมาพบกันของยอดมวยจาก2ซีกโลก ว่าอะไรก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ ย้อนอดีตไฟท์ดัง บัวขาวปะทะ Giorgio Petrosyan ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นเลยครับ การที่ K1 เลือกที่จะไม่ถอดชื่อของบัวขาวจากรายการนัดใหญ่ที่สวีเดน ส่งผลให้เกิดศึกซูเปอร์ไฟท์ที่มาก่อนกาล ระหว่างบัวขาวกับปิโตรเซียนขึ้น โดยสาเหตุที่ต้องบอกว่ามาก่อนกาล ก็เพราะว่าตอนนั้นระดับชื่อเสียงของตัวบัวขาวและปิโตรเซียนจัดว่าห่างชั้นกันมากๆ จริงอยู่ที่ว่าปิโตรเซียนมีประสบการณ์เคยชกมาหมดแล้ว ทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง แถมยังตระเวนปราบนักชกดังๆในเขตยุโรป รวมทั้งเคยมาชกที่ประเทศไทยด้วย แต่ไฟท์ส่วนใหญ่ของเขามักจะเป็นไฟท์ที่ไม่ได้มีการบันทึกเทปเอาไว้ให้คอมวยได้รับชม ทำให้แทบจะไม่มีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนความเก่งของปิโตรเซียนเลย นอกจากกระแสปากต่อปาก ขณะที่อีกด้าน บัวขาวได้รับการยอมรับแบบไร้ข้อกังขาไปแล้วครับ ว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งหมายเลขหนึ่งของโลก หลังสร้างชื่อให้กับตัวเองจากการชนะทัวร์นาเมนต์ K1 World Max ในปี 2004 บัวขาวก็ขึ้นแท่นเป็นนักชกพันอมตะ ที่ใครก็แทบโค่นไม่ลง 21 ไฟต์หลังจากนั้นของเขา เป็นการพบความพ่ายแพ้แค่เพียง 2 ครั้ง และถึงแม้จะพลาดโอกาสในการเป็นแชมป์ World Max ในปี 2005 ไปแบบน่าเสียดาย แต่บัวขาวก็ได้กลับมาทวงบัลลังก์อย่างยิ่งใหญ่เลย จากการคว้าแชมป์ปี 2006 มาครอง กระนั้นแม้จะถูกมองว่าเจอคู่ชกที่อ่อนชั้นกว่า บัวขาวก็ได้รับประกันกับแฟนมวยเลยครับ ว่าไฟต์นี้เขาจะไม่ขอประมาทดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างเปโตรเซียนอย่างแน่นอน
คิดอย่างเดียวว่าเราต้องชกเขานะ เพราะว่าขึ้นบนเวทีแล้วไม่มีการให้อภัย ครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชกเขาเตะเขาต่อยเขา เขาก็ต่อยเราเหมือนเดิมใช่ไหมก็ตัดสินใจก็ต้อง ขึ้นไปมีหัวใจนักสู้ต้องชกเพื่อชัยชนะ
อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางกระแสของมวยคู่นี้ที่หลายๆคนมองว่าห่างชั้นกันไปนิด กลับมีสตอรี่เสริมความเดือดเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งทำให้ความน่าสนใจของไฟต์นี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือความจริงที่ว่า ความพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียวในชีวิตของเปโตรเซียนเพิ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ 6 เดือนก่อนหน้านั้น โดยเป็นการแพ้คะแนนให้กับนนทนันท์เกียรติหนองหลวง เพื่อนร่วมค่ายของบัวขาวในการชกมวยไทยที่เวทีลุมพินียังไงล่ะ สำหรับความพ่ายแพ้ดังกล่าว ถือเป็นหนามยอกอกที่บาดจิตบาดใจเปโตรเซียนมาจนถึงทุกวันนี้ บาดลึกถึงขั้นที่เปโตรเซียนไม่อยากจะนับว่ามันเป็นความพ่ายแพ้จริงๆของเขา หากแต่เป็นการแพ้เพราะถูกกลโกงต่างหากล่ะ จากบทสัมภาษณ์ที่เปโตรเซียนให้ไว้กับ International Kickboxing Magazine ในปี 2013 เปโตรเซียนบอกว่าตอนที่เขาชกกับนนทนันนั้น เขามาชั่งน้ำหนักได้ต่ำกว่าพิกัดที่ตกลงกันไว้ 2 ปอนด์ ด้วยเหตุนี้คนของโปรโมเตอร์คนจัดก็เลยเอาน้ำอะไรก็ไม่รู้มาให้เขาดื่มเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ซึ่งพอถึงเวลาขึ้นชก เปโตรเซียนได้ดันเกิดอาการท้องเสีย แทบไม่มีเรี่ยวแรงตอนอยู่บนเวที สุดท้ายก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้นนทนันไปแบบขาดลอย พอจะรีแมตช์ล้างตากัน นนทนันก็ดันมาเลิกมวยไปก่อน ทำให้เปโตรเซียนรู้สึกเจ็บปวดกับไฟต์นี้มาก เอาซะจนไม่อยากกลับมาชกที่ประเทศไทยอีกเลย และด้วยเหตุการณ์นี้เองครับ ที่ทำให้เปโตรเซียนตั้งใจเป็นพิเศษเลยว่า จะขอช็อกโลกด้วยการเอาชนะบัวขาวให้ได้ เพราะถ้าหากเขาทำได้ นอกจากเขาจะได้ชื่อว่าเป็นราชาคนใหม่ของโลกคิกบ็อกซิ่งแล้ว เขายังได้ล้างแค้นนักมวยชาวไทย ที่เคยมอบความพ่ายแพ้แบบน่าอัปยศให้แก่เขามาก่อนด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวในนก2ตัวเลยล่ะ อีกสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับไฟต์นี้ก็คือ การที่ตัวไฟต์ถูกจัดขึ้นในรูปแบบกติกามวยไทยชนิดพิเศษ กล่าวคือ ทั้งคู่สามารถออกอาวุธหมัดเท้าและเข่า รวมถึงกอดคุกวงในได้หมด แต่ห้ามใช้ศอกโจมตีอีกฝ่ายเด็ดขาด โดยจะมีตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทของ WMC ที่บัวขาวครองอยู่เป็นเดิมพันด้วย รูปเกมการชกในยกแรก เป็นทางด้านบัวขาวที่เริ่มได้ดี จับจังหวะดักสวนและวางแข้งหนักๆใส่เปโตรเซียนเป็นระยะระยะ โดยถึงแม้ว่าเปโตรเซียนจะมีจังหวะออกหมัดสวยๆให้เห็นอยู่หลายครั้ง แต่มันก็ชัดเจนมากครับ ว่าเป็นทางฝั่งบัวขาวต่างหากที่คุมสถานการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ ยกที่ 2 ยิ่งเข้าทางบัวขาวมากขึ้นไปอีก เพราะว่าลูกเตะของเปโตรเซียน ถ้าไม่วืดก็คือติดบังของบัวขาวหมดเลย ขณะที่บัวขาวยังคงออกแข้งสวยๆหนักๆต่อไป และพอได้จังหวะเข้าวงในก็กระหน่ำตีเข่าและหักทุ่มจนเปโตรเซียนเสียหลักเสียเหลี่ยมไปไม่ใช่น้อย หลังจากที่ปล่อยให้บัวขาวทำผลงานชัดเจนมา 2 ยก เปโตรเซียนก็เริ่มเร่งเครื่องขึ้นมาบ้างในยกที่ 3 พยายามป้องกันตัวและจำกัดการออกอาวุธของบัวขาว ตลอดจนมองหาช่องทางออกอาวุธของตัวเองสวนกลับไป เรียกว่าเป็นยกที่สถานการณ์ดูสูสีขึ้นมาเลย เมื่อเทียบกับ 2 ยกแรก ยกที่ 4 บัวขาวดูช้าลงจากยกก่อนๆและออกอาวุธน้อยลงด้วย ทำให้เปโตรเซียนเริ่มมีโอกาสคุมเกมมากขึ้น สามารถจับจังหวะดักสวนได้หลายครั้ง โดยสิ่งที่บัวขาวดูจะทำได้ดีกว่า ก็คงเห็นจะเป็นเกมคุกวงในที่กอดกันเมื่อไหร่ก็รับประกันได้เลยว่าเข้าทางบัวขาวทุกที ในที่สุดเกมการชกก็มาถึงยกที่ 5 ซึ่งยกนี้บัวขาวที่ดูอ่อนแรงลงพอสมควร เลือกที่จะคุมสถานการณ์อยู่วงนอก ปล่อยให้เปโตรเซียนเป็นฝ่ายเดินทำผลงานไปเรื่อยๆ ส่วนตัวบัวขาวแค่คอยคุมรูปเกม กอดคุกวงในเผาเวลาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบกำหนด 5 ยกไปจนได้ ปรากฏว่าแม้หลายๆคนจะมองว่าทางฝั่งบัวขาวทำผลงานได้จ๋าแจ้งกว่า แต่ผลตัดสินที่ออกมากลับกลายเป็นทั้งคู่เสมอกันไปแบบไม่เอกฉันท์ส่งผลให้บัวขาวสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของ WMC เอาไว้ได้สำเร็จ กระนั้นถึงแม้เปโตรเซียนจะช็อกโลกไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ การเสมอกับยอดมวยชาวไทยอย่างบัวขาว ก็ทำให้ชื่อของเขาได้รับความสนใจจากแฟนมวยทั่วโลกทันทีเลย แน่นอนครับว่าผลคะแนนที่ออกมาได้สร้างข้อถกเถียงในหมู่แฟนมวยเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนมวยบางส่วนหยิบยกเรื่องนี้มาวิเคราะห์พูดคุยกันอยู่ตลอด โดยคำถามที่หลายๆคนสงสัยก็เห็นจะเป็นเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนที่ดูไม่เคลียร์สักเท่าไหร่ว่าวัดจากอะไรบ้าง อย่างเช่น การถอยของบัวขาวในช่วงยกที่ 5 ซึ่งถ้ามองจากแง่มุมของคนที่ดูมวยไทย ก็น่าจะทราบกันดี ว่าเป็นการถอยที่เกิดจากการที่ตัวนักมวยคนถอย มองว่าตัวเองทำผลงานได้เด็ดขาดชัดเจนแล้ว ขณะที่คนที่เดินบุกในยกที่ 5 ก็จะถูกมองว่าจำเป็นต้องเดินบุกเพื่อพลิกเกมเพราะตัวเองกำลังตกเป็นรอง แต่ถ้ากลับกัน การให้คะแนนวัดจากความดุดัน หรือการเดินบุกเพื่อควบคุมพื้นที่ในเวที ก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่กรรมการจะมองว่ายกหลังๆ ตัวปีเตอร์เซียนทำได้ดีกว่า เพราะถ้าวัดกันในส่วนของการออกอาวุธช่วงยกท้ายๆก็ต้องบอกเลยว่าสูสีกันอยู่พอสมควร ตรงจุดนี้หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถมาร่วมแบ่งปันกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ว่าในมุมมองของคุณนั้น คุณรู้สึกยังไงบ้างกับไฟต์นี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลการตัดสินของไฟต์ระหว่างบัวขาวกับเปโตรเซียน จะออกมาเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนมวย แต่ก็คงต้องยอมรับล่ะครับ ว่าเสียงตอบรับจากแฟนมวยในสวีเดน ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ถึงขั้นที่ทำให้เกิดกระแสคิกบ็อกซิ่ง fever ขึ้นในเขตภูมิภาคแถบนั้นตามมาเลย น่าเสียดายที่จนแล้วจนรอด เส้นทางของบัวขาวกับเปโตรเซียน ก็ไม่เคยโคจรมาบรรจบกันอีกเลย โดยครั้งที่ใกล้เคียงที่พวกเขาจะได้เจอกันมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นในทัวร์นาเมนต์ K1 World Max ปี 2009 ซึ่งทั้งบัวขาวและเปโตรเซียน ต่างก็ได้เข้าร่วมเหมือนกัน แต่ตัวบัวขาวดันไปแพ้คะแนนให้กับแอนดี้ซาวเวอร์ในรอบรองชนะเลิศซะก่อน ทำให้ซาวเวอร์กลายเป็นคนที่ได้ไปเจอกับเปโตรเซียนในรอบชิงชนะเลิศแทน และก็เป็นไปตามคาดครับ เปโตรเซียนสามารถเอาชนะซาวเวอร์พร้อมสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชาคิกบ็อกซิ่งคนใหม่ได้สำเร็จ อีกครั้งที่ชื่อของบัวขาวกับเปโตรเซียนถูกโยงเข้าหากันก็คือ ในช่วงที่เปโตรเซียนเอาชนะทัวร์นาเมนต์ World Grand Prix ของ ONE Championship ได้สำเร็จ โดยมีข่าวลือแว่วๆมาว่า ตัวเปโตรเซียนอยากที่จะชกรีแมตช์กับบัวขาวอีกครั้งให้หายคาใจ แต่สุดท้ายทั้งหมดก็เป็นได้แค่ความฝัน และในเวลาต่อมาเปโตรเซียนก็ได้พบกับความพ่ายแพ้น่าขื่นขมด้วยน้ำมือนักชกรุ่นน้องของบัวขาวอย่างซุปเปอร์บอน สุดท้ายไม่ว่าตัวไฟต์ระหว่างยอดมวยสองคนนี้จะเป็นอย่างไร ก็คงปฏิเสธไม่ได้ละครับ ว่าไฟต์บัวขาวปะทะ Giorgio Petrosyan ได้กลายเป็นไฟต์สุดคลาสสิกของวงการคิกบ็อกซิ่งที่จะมีผู้คนหยิบยกมาพูดถึงไปเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ